สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคน พอดีว่ามีเสียงเรียกร้องจากไอ้อ้วนที่จะเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดของตัวเองให้เพื่อนๆฟังนะคะ
เสือกขี้อะไรจังหวัดกูกูเล่าเอง หามุมสวยก่อน สวยทุกมุม สุโขทัยคืออะไร สุโขทัยนะคะ คือเมืองที่เกิดจากดราก้อนบอลนะคะ ขอพรกับบอลทั้ง7ลูกของโงกุล ถูกต้องแล้วล่ะทำได้ มันเป็นพงศาวดารสมัยกงเต็กเล่าปี่แล้วก็ขงเบ้ง อยากฟังต่อใช่ไหมรู้ สุโขทัยเนี่ยมันเกิดจากการที่แบบว่าโงกุลนะสู้กับเซเลอร์มูนปุ๊บสะเก็ดดาวแตกบึ้งกระเด็นมาติดโลก ก็เลยเป็นสุโขทัย
พอยังอ่ะ กูอาย
แล้ว ถามว่าไปบ้านทำไม นั่นแหละ พอไปถึงบ้านแล้วก็จะถามตัวเองว่ามาทำไม ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆสงสารบุ้งไหมคะ ที่บุ้งต้องเจอกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ทุกวัน ท้อใจค่ะ บ๊ายบาย